อ่านบทสัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลรู้สึกว่า มีความคิดไม่เหมือนดาราคนอื่นไม่เหมือนนักแสดงคนอื่นก็ชอบก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจเงี้ยรู้สึก ประทับใจแล้วพอมาได้รู้จักรู้สึกว่า สิ่งที่เราเห็นคิดสิ่งที่เราอ่านจากสัมภาษณ์ไม่ได้ผิดไปจากที่เราคิดเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
พี่เปิ้ลจะมีบุคลิกที่ต่างจาก นักแสดงคนอื่นที่เป็นแบบนางเอกภาพยนตร์ตอนนั้นนะคะ ก็สนใจตรงที่แบบบุคลิกเขาออกจากแก่นๆผิดจากคนอื่น แล้วก็ที่ชอบมากก็มาฟังตอนที่ให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุนะคะ ว่าพี่เขามีความกตัญญูมาก
จากที่อ่านบทสัมภาษณ์นะคะ ว่าพี่เขาเป็นคนกตัญญูแล้วก็เป็นคนที่จริงใจเป็นคนใจดี แล้วก็ติดตามพี่เขามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยศึกษามารู้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็เลยติดตามมาตลอด
ติดตามกันไม่นานก็เริ่มจะรู้จักมักคุ้น แต่ยังค่ะ ยังไม่ใช่พี่เปิ้ล พวกเขากลับมาสนิทกันเองซะก่อน Amazing ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
พอดีไปเจอกันที่หน้าโรงค่ะแล้วก็รู้ว่ามาหาพี่เหมือนกันก็เลยคุยกันก็เลยรู้ว่าความคิดเดียวกันความรู้สึกเดียวกันก็เลยเริ่มสนิทกัน แล้วตอนหลังก็ เวลาไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเนี่ยเป็นเพื่อน
เพื่อนสนิทที่สุดเลยค่ะตอนนี้
อยู่บ้านเดียวกันค่ะทั้งที่อยู่คนละ นี่อยู่ต่างจังหวัดกันหมดเลยนะคะแล้วอยู่คนละที่เลยแล้วก็มาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ มาเจอแล้วก็ชอบเหมือนกันอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะมันเหมือนเรานี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเกาะเขาติดเลยค่ะ
รวมกลุ่มกันติดตามคุณจารุณีอยู่หลายปีดีดัก ตอนนี้พวกเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณจารุณีไปแล้วค่ะ
พี่เขาเป็นคนที่สุภาพมากเลยแบบอ่อนโยนแบบรู้สึกกลับมานี่ประทับใจมาก ตอนหลังก็เลยพี่ก็เลย ได้โอกาสได้คุยกันอย่างเงี้ยก็เริ่มสนิทกันขึ้นมาเรื่อยๆ
เรามองพี่เขาเป็นพี่สาวอะค่ะแล้วพี่เขาก็มองเราเป็นน้องสาวไม่ได้มองอย่างแฟนหนัง หรือว่าเป็นแฟนดาราภาพยนตร์นะคะจะมองกันเป็นพี่เป็นน้องคบกันจนแบบนับกันเป็นญาติกันไปแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่พี่เขาเห็นว่าเราสามารถช่วยได้พี่เขาจะโทรมาบอกหรือก็ มารับแล้วก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ทำ คอสเพลย์อยู่ใช่ไหมคะก็จะทำธุรกิจแทนพี่เขาตรงนี้เพราะว่าพี่เขาจะไม่ว่างแล้วมีงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเป็นตัวแทนเขาแล้วก็ไปรับทราบข้อมูลมาแล้วก็เอามา สื่อให้พี่เขาอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะความ Amazing หลากหลายรูปแบบของบรรดาแฟนๆที่เฝ้าติดตามผลงาน น่า